เมื่อวานนี้คุณอภิสิทธิ์ไปหาเสียงที่สมุทรปราการคุณปานุรัตน์คุณผู้ชม
ค่ะ
ผลปรากฏว่าเช้าๆเนี่ยกองเชียร์ของทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์สวนกันทักทายกันปราศัยกันอย่างดีทีเดียวนะครับแต่ว่า 11 นาฬิกาไปที่อิมพีเรียลสำโรง
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์นะฮะก็ปราศัยไปแต่ว่ากองเชียร์ด้านล่างนะครับบางส่วนก็เอาป้ายหาเสียงฟาดกันบ้างบางส่วนก็ใช้เท้านี่แหละครับถีบกันนะฮะทำให้คุณอภิสิทธิ์จะต้องเดินทางกลับพรรคประชาธิปัตย์ทันทีนะครับ
ใช่ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะก็ได้มีการเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยนั้นได้แสดงความรับผิดชอบจากเหตุที่มีกลุ่มคนนะคะไปต่อต้านการลงพื้นที่ของตนเองค่ะจนทำให้ต้องยุติกำหนดการหาเสียงต้องเรียกว่าอย่างทันทีเลยทีเดียวนะคะ
นั่นแหละสิครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่มีปัญหาความวุ่นวายนี่แหละครับคุณผู้ชมภาพความวุ่นวายเมื่อวานนี้ระหว่างที่กลุ่มคนที่ไปต่อต้านกับแฟนคลับของคุณอภิสิทธิ์นี่แหละครับเกิดมีปากเสียงกันจนเจ้าหน้าที่เขาเกรงว่าจะเกิดการบานปลายและก็เลยตัดสินใจยกเลิกการหาเสียงทำให้คุณอภิสิทธิ์นะครับต้องออกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็เรียกร้องความชัดเจนจากเพื่อไทยด้วยนะครับ
ครับผมขอเรียกร้อง ให้พรรคเพื่อไทย ให้คุณยิ่งลักษณ์แสดงจุดยืนที่ชัดเจนครับ ว่าเราจะเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองเนี่ยหาเสียงกันตามปกติได้หรือไม่
นี้เองนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชิน
สงบสันติแล้วก็เป็น
ว่า
วัตรค่ะ
ไปอย่างสร้างสรรค์ดีกว่า
ยังไงฮะ
ก็ได้บอกว่ายืนยันนะคะว่าเป็นการแสดงออกส่วนบุคคลแต่ว่าก็ขอให้เป็นการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
นี้ดูเหมือนว่าทางประชาธิปัตย์เองพยายามที่จะกล่าวอ้างมาโดยตลอดว่าเหมือนกับว่าทางการเคลื่อนไหวของกลุ่มเสื้อแดงเองเนี่ยที่ตามปั่นป่วนตรงนี้เองเนี่ยเป็นฝีมือของพรรคเพื่อไทย
ต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวตรงส่วนนี้นะคะ ก็ถือว่าทุกท่านก็มีสิทธิ์ในการออกเสียงอย่างที่เรียนว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นก็ขอให้อยู่ในหลักของความสงบ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำนะคะ ก็เรียนเชิญชวนแบบนั้น แล้วก็ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเราก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการชี้แจงไปทุกพื้นที่เหมือนเดิมค่ะ
เมื่อวานป๋าเหนาะสนอเทียนทองเนี่ยนะครับเมื่อวานไปช่วยลูกชายหาเสียงก็ยืนยันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วไม่ถือว่าเป็นการขาดเป็นภาวะผู้นำอย่างที่คุณอภิสิทธิ์กล่าวหานะครับ
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญนั้นน่ะ สิทธิ หญิงและชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปประณามผู้หญิง อย่าไปเพิ่งดูถูกผู้หญิง แต่ว่า จากประสบการณ์ที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยยิ่งลักษณ์ต้องดีกว่า
ปกครองยากครับพี่น้องครับ
นายกปัจจุบัน แน่นอนเพราะเขา มีประสบการณ์ในการบริหาร
ส่วนเรื่องของการประกาศไปปราศัยที่แยกราชประสงค์นะคะเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เป็นบุคลากร
นั้นนายเสนาะไม่ขอวิจารณ์ค่ะโดยเห็นว่าเรื่องนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินเองนะคะว่าที่สุดแล้วนั้นเหมาะสมหรือไม่ค่ะ